สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึกออกเสียงเครื่องปรุงในภาษาเกาหลีด้วยกันนะคะ
양념,
ยางยอม เครื่องปรุง
Gochucang,
Gochucang พริก Gochucang
간장,
คันจัง ซอสปรุงรส
고춧가루,
โคชุดคารุ พริกป่น
설탕,
ซอลทัง น้ำตาล
된장,
เทวนจัง เต้าเจี้ยวเกาหลี
식용유,
ชิกยงยู น้ำมันพืช
소금,
โซกึม เกลือ
후추,
ฮูชู พริกไทย
참기름,
ชัมกีรึม น้ำมันงา
미림,
มีริม มิริน
겨자,
ชอจา มัสตาร์ด
케첩,
เคทชัพ ซอสมะเขือเทศ
마요네즈.
มายองเนส มายองเนส
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ